อ่าจากการที่ว่าเราเอานำมาผ่าแล้วก็ทำความหนา อ่าเนาะผ่าผ่าด้านเรียบหนาให้ให้มันเท่ากันอย่างเงี้ยอย่างอันนี้เพลินไม้ไผ่ที่ไม้ไผ่ตรงนี้มันได้ประมาณสัก ร้อยสามสิบมิลเนาะที่ผมผ่าไว้นี่นะ กว้างประมาณสักอ่าประมาณสักอ่ายี่สิบเท่าไหร่นะยี่ยี่สิบเก้ามิล ตรงนี้นะครับผมยี่สิบเก้ายี่ยี่สิบเก้ามิลหรือประมาณนิ้วกว่านิดๆนะครับผม เราผ่าเป็นเส้นออกมาอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าเราผ่าเสร็จแล้วเราก็จะนำมานำไปทิปเมนต์ก่อนเนาะ ทิปเมนต์เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ผมเอาไปแช่บอลิกบอแลกนี่แหละ เสร็จแล้วก็เอามาอัดกาวเนาะอัดกาวนี่จะเป็นกาวที่ว่าดีๆหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากาวลาเท็กนะ นี่เป็นกาวที่ว่าไอ้ยึดเกาะเหนียวสูงมันจะมีขายอยู่ครับกระป๋องหนึ่งประมาณพันพันสองพันสามเนี่ยแหละครับอยู่ในเกณฑ์เนี้ยราคามันนะครับผมกระป๋องกระป๋องประมาณสักสามสักสามสักสามกิโลนี่แหละครับ ที่ผมซื้อมาใช้อยู่เนาะ โอเคถ้าทำอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เยอะนะเพราะว่า อ่ามันมันจะไม่เหมือนกับโรงงานเนาะเพราะว่าทำกับแผ่นอย่างนี้ไอ้ไม้เส้นอัดแผ่นเนี่ยนะ วันหนึ่งมันก็จะได้ประมาณสักห้าห้าตารางเมตรต่อคนนี่แหละครับวันวันหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ